ายขวาซ้ายซ้ายเออ
งงงงง
งงงง
งง
method method นาโตบี้พายี่สี่ส่วนเจ็ด
โอ้ เต้นไม่เป็นจริง
จริงๆเอาดีเอาดีพี่ฤทธิ์แฟนคลับเขา นี่ยิ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ยิ่งกว่าประกาศผลเดอะสตาร์แปดกันเนี่ยเร็ว
ๆไอพี่กระชับเวลาใช่ไหมครับตอนนี้เวลาเราใกล้หมดแล้ว
<laughs> ยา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 
โอ้พี่
ยาอ๋อพี่
โอ้
สบายฟรีนะครับ
ทีตอนลิทโชว์พี่บอกให้กระชับเวลาพอไอ้สองคนนี้ขึ้นมาพี่บอกว่าเอาเลยกังนัมสไตล์ พี่ไม่ยุติธรรม พี่ไม่เข้าใจลิท
แล้วเร็วพร้อมยังพร้อมยัง
แหม
อ่ะ
มา
ได้พี่จัดให้ห้าหกเจ็ดแปด
โอปักกังน้ำสาย
กำน้ำ
เอามีเพลงด้วย
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
เต้นจนกว่าเราต้องพุก
มิกพร้อมนะนี่ไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะ เออเออ
พี่ฤทธิ์เตรียมตัวเร็ว warm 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 ทุกคนครับจับตาดูที่พี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะครับผม
เตรียมเตรียมเตรียมเร็วเร็วเร็ว
오빤 강남스타일.